ผู้หญิงให้อิสรภาพผู้ชายชอบไหมคำตอบก็คือชอบนะคะ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยเนี่ยเขาชอบอิสรภาพนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าสาวๆปล่อยให้แฟนเนี่ยได้ไปทำในสิ่งที่เขารักเขาชอบให้อิสรภาพเขาเนี่ยผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณเนี่ยไว้ใจเขาแต่ผู้ชายนะคะ เมื่อผู้หญิงให้อิสรภาพไปแล้วก็ต้องคอยอัปเดตนะว่าตอนนี้อยู่ไหนกับใครโทรมาบอกแฟนเป็นระยะตอนนี้กลับบ้านแล้วนะอะไรแบบนี้ไม่ใช่หายเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยให้อิสรภาพไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้ ไม่ส่งข้อความบอกแฟนไม่โทรหาแฟนอะไรแบบนี้แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วในความรักความสัมพันธ์ ผู้หญิงก็ต้องการอิสรภาพ ผู้ชายก็ต้องการอิสรภาพทำในสิ่งที่รักและชอบนั่นเอง แล้วก็มาคอยอัปเดต คนสองคนเนี่ยมาคอยอัปเดตซึ่งกันและกันว่าตอนนี้ฉันอยู่กับเพื่อนนะฉันไป hang out กับเพื่อนเดี๋ยวอีก 2-3 ชั่วโมงกลับบ้านพอกลับถึงบ้านแล้วก็โทรบอกแฟน ส่งข้อความบอกแฟนอัปเดตซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าคนสองคนนะคะสามารถทำได้แบบนี้เนี่ยความรักจะรู้สึกว่าเอ้ย happy มีความสุขมากจังเลย ไม่มีใครต้องคอยแบบหึงหวงกัน เพราะไม่มีใครต้องคอยแบบจำกัดพื้นที่ของกันและกันนะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยไว้ใจซึ่งกันและกันเนี่ยแบบรักเนี่ยไปรอดแน่นอน แต่ถ้าคนสองคนคอย จำกัดขอบเขตของอีกคนนึงว่าเธอห้ามไปนั่น เธอห้ามไปนี่ เธอห้ามไปนู่นไปนี่ จะรู้สึกอึดอัดนะคะ และไม่นานเลิกลากันได้เลิกลากันแน่นอน ดังนั้นความรักมันต้องมีขอบเขตมีพื้นที่นะคะ และก็ยังคงรักซึ่งกันและกัน แล้วก็คอยห่วงใยอัปเดตซึ่งกันและกันจะทำให้ความรักเนี่ยแบบยั่งยืนยาวนาน แล้วก็หวานแน่นอน ลองเอาข้อคิดเนี่ยไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ